ตอบคำถามน้องคนนี้นะครับว่าเล่นปีกต้องทำยังไงที่1นะครับปีกก็คือตำแหน่งที่อยู่ตรงริมเส้นนะครับปกติแล้วครับเวลาบิวเกมทั้งปีกและแบ็กต้องอยู่ให้ริมเส้นมากที่สุดครับถ้าบอลขึ้นมาแบบนี้แล้วปีกดันถอยร่นลงมาต่ำเนี่ยจะทำให้แค่คู่ต่อสู้เนี่ยขยับร่นลงมาแค่ตึงตัวก็ประกบได้ทั้งปีกและแบ็กแล้วครับสิ่งที่ปีกควรทำก็คือให้ขยับขึ้นมาสูงหาพื้นที่อยู่ข้างบนแบบนี้ครับจะทำให้ดึงตัวประกบกลับมาทำให้แบ็กเล่นง่ายขึ้นด้วยที่ข้อที่2ครับก็คือเวลาที่ฟูลแบ็กเขามีพื้นที่แล้วได้บอลขึ้นมาเนี่ยเราต้องดูครับว่าเขาได้บอลออกนอกหรือเข้าในไม่ได้ดูเรานะเราก็ต้องช่วยเพื่อนดูด้วยก็คือถ้าเขาได้บอลออกนอกอย่างนี้เราก็ต้องวิ่งฉีกเข้ามาอย่างนี้ครับเพื่ออะไรเพื่อให้ เขาวิ่งตามนะครับแต่ถ้าเขาไม่วิ่งตามก็จะได้บอลง่ายๆเวลาที่ฟูลแบ็กเขาได้บอลมาใกล้เราแล้วเขาก็ส่งสั้นให้เราได้แต่ถ้าเกิดเขาได้เข้าในเราก็พยายามวิ่งฉีกออกนอกเพื่อที่จะหาพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะดึงตัวประกบนั่นเองเราก็คือวิ่งทะแยงกับฟูลแบ็กนั่นเองครับว่าถ้าฟูลแบ็กวิ่งในเราก็วิ่งนอกถ้าฟูลแบ็กวิ่งนอกเราก็วิ่งใน